เป็นจั่งใดอาการ
อืม ดีอยู่ดีอยู่ <coughs> แต่บ่ได้กินข้าว
ดีอยู่ งดข้าวงดอาหารตั้งแต่เมื่อวานพี่น้องบ่ได้กินเลยนะครับ เพิ่นไอ้หมอคุณหมอเอาไปตรวจไอ้ ไอ้เอาไปไอ้หยังก็เอาไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับพี่น้อง เอาไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้คุณปู่ก็พออยู่อยู่แต่ว่าหิวข้าวพี่น้อง เพราะว่าท่านได้กินข้าวตั้งแต่วานนี้นะครับ งดข้าวงดอาหารตั้งแต่มาแต่เรื่องเลยจนถึงตอนนี้ประมาณ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ต้อมน้อยพี่น้องสุภูทุกคนนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้พี่น้อง ได้พาคุณปู่ไปเรื่องนะครับ พาคุณปู่ไปเรื่องแล้ว เพิ่นส่งตัวมายโสธรพี่น้องยากหลายบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยทั้งวันนะครับบ่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับ ไม่อัปเดตอาการให้คุณปู่ให้ฟังเลยนะครับยากเบิดมื้อเลยเมื่อวานก็ไปตรวจเลือดเจาะเลือด แล้วเพิ่นส่งตัวมายโส เพราะว่าหมอเฉพาะทาง หมอเฉพาะทางอยู่เลิงนกทา จะเข้าวัน จะเข้าวันศุกร์นะครับ จะเข้าวันศุกร์นะครับ ก็เลย ก็เลยรอบ่ไหวพี่น้อง ก็เลยขอสวดขอส่งตัวมายโสเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ยโสธรพี่น้องนะครับ คุณปู่
นะครับ
เป็นจั่งใดอาการ
ดีอยู่ดีอยู่
ดีอยู่
แต่บ่ได้กินข้าว
งดข้าวงดอาหารตั้งแต่เมื่อวานพี่น้องบ่ได้กินเลยนะครับ เพิ่นไอ้หมอคุณหมอเอาไปตรวจไอ้ ไอ้เอาไปไอ้หยังก็เอาไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับพี่น้อง เอาไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้คุณปู่ก็พออยู่อยู่แต่ว่าหิวข้าวพี่น้อง เพราะว่าท่านได้กินข้าวตั้งแต่วานนี้นะครับ งดข้าวงดอาหารตั้งแต่มาแต่เรื่องเลยจนถึงตอนนี้ประมาณเที่ยง เที่ยงแล้วยังยังไม่กินนะครับ แต่พี่ที่ตวนอยู่ <laughs> อยู่เตียงที่ห้าเนาะอยู่เตียงที่ห้าได้นอนหลับเมื่อคืนนอนนอนดีปะ
หลับเลย
บ่หลับ
หลับปฏิแจ้งน้อยเดียว
อ้าวคือบ่หลับอยู่นี่
จักแล้ว
แปลกที่บ่ เจ็บเจ็บเจ็บจนบ่คือบ่หลับ
บ่บ่เจ็บ
บ่เจ็บแต่ว่าบ่หลับ
อืม
ต้อมน้อยก็นอนข้างนอกพี่น้องนอนอยู่ระเบียงข้างนอกนะครับนอนระเบียงข้างนอกพี่นะครับ เพิ่นบ่ให้เฝ้าไอ้เพราะว่าโรคหลายเพราะว่าโรคมันหลายเนาะพี่น้องเนาะเป็นไอ้โควิดมันเยอะนะครับผมรักษาช่วยกันนะครับ ก็เลยบ่ได้ บ่ได้ไอ้เฝ้าอยู่ใต้เตียงนะครับ ก็นอนอยู่ระเบียงนอกๆเอาพี่น้อง นะครับ รักษากฎการช่วยกันพี่น้อง ตอนนี้คุณปู่ก็ไอ้บ่เจ็บพี่น้องบ่บ่เจ็บท้องเนาะ
อืมบ่เจ็บ
บ่เจ็บบ่หยังพี่น้องแต่ก็เพิ่นก็ให้น้ำเกลือ เข้าน้ำเกลืออยู่ เข้าน้ำเกลือให้ กับยาฆ่าเชื้อพี่น้อง ผลเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับไอ้ยังบ่ยังบ่เอานั่นเพิ่นยังบ่บอกนะครับ หมอใหญ่เพิ่นยังบ่มานะครับ คุณหมอ แพทย์เป็นแพทย์หญิงพี่น้องเป็นผู้หญิงนะครับแม่นบ่มามื้อเช้านี่บ่รู้จักเลย
เป็นคืนเกต ตีสามบ่ตีสองตีสามละมั้ง
ผู้หญิงบ่
อืม
อืม เพิ่นเขียนไว้เป็นเป็นแพทย์หญิงนะครับเป็นเป็นเป็นผู้หญิงบ่แม่นผู้ชายนะครับ มามาเป็นคนไข้ของไอ้คนไข้เพิ่นนะครับคุณพ่อเป็นคนไข้เพิ่นนะครับตอนนี้ก็จองไอ้จองไอ้ห้องพิเศษอยู่พี่น้องนะครับเพิ่นจะหาให้นะครับยังไม่ว่าง มันก็จะเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับพี่น้องโรคมันก็สิมันก็สิอยู่ผู้เดียวมันก็สิมันก็สิบ่ระแวงโรคโควิดหรือว่าส่วนตัวมากขึ้นพี่น้องการอยู่การใช้ห้องน้ำหรือว่าการอาบน้ำคนเฝ้าก็สิดีมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ต้อมน้อยก็ตระเวนไปหาหม้องพักอยู่ข้างหน้าบ่มีพี่น้องนะครับก็ปีนเขากลับขึ้นมาก็สิอาบน้ำอยู่ในนี้แหละพี่น้องก็สิอยู่ในนี้เอานะครับพี่น้อง ต้องปรับตัวให้ให้เข้าได้ให้มันอยู่ได้พี่น้องเพราะว่าต้อมน้อยเคยผ่านมาเยอะแล้วเรื่องโรงพยาบาลเนาะไอ้ราวๆต้นปีเมื่อกี้นะครับตอนเกี่ยวข้าวช่วงเกี่ยวข้าวพี่น้องก็คุณปู่ก็ถูกอุบัติเหตุรถชนก็มาตึกนี้นะพี่น้องแต่คนละคนละชั้นอยู่ชั้นสี่ตอนนั้นเนาะอันตอนนี้มื้อนี้อยู่ชั้นสองพี่น้องอยู่ชั้นสองนะครับก็ขอบคุณทุกความห่วงใยพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆพี่น้องที่เป็นห่วงเป็นใยคุณปู่นะครับตอนนี้ยังกินอะไรไม่ได้นะครับงดน้ำอดอาหารอยู่นะครับงดน้ำอดอาหารอยู่พี่น้องแต่คุณปู่ก็บ่มีอาการปวดแต่อย่างใดนะครับพี่น้องก็หิว ก็หิวอีกแล้วนะหิวอยู่นั่นแหละเพราะว่านะพี่น้องนะครับเพราะว่างดแต่เมื่อวานนี้นะครับก็ลักๆถ่ายเอาพี่น้องนะครับถ่ายๆเอาเพราะว่าไม่กล้าไอ้ล่วงละเมิดหรือว่าอิหยังทางโรงพยาบาลเพิ่นนะครับเราก็บ่ได้เอ่ยชื่อโรงพยาบาลก็บ่ได้อั่นบ่ได้บ่ได้แบบมีการไอ้อิหยังก็โลโก้ของโรงพยาบาลนำนะครับพี่น้องเราก็บ่ได้มีสายระยงระยางเราก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องมันก็เป็นส่วนตัวดีอยู่ก็เป็นมุมแคบๆเอาพี่น้องนะครับเราก็เป็นพี่น้องเป็นห่วงเป็นใยเนาะอยากรู้จักข่าวอยากไอ้รู้จักว่าคุณปู่อิหยังเป็นจั่งใดจั่งใดอาการของคุณปู่จั่งใดอยากอัปอัปเดตให้ให้ดูนะครับพี่น้องอันใดมันที่เป็นสิ่งบ่น่าดูก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับนั่นล่ะพี่น้องเป็นห่วงเป็นใยนะครับตั้งแต่เมื่อวานถึงวันนี้นะครับบ่ได้ถ่ายคลิป <laughs> ยากพี่น้องยากก็ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณไอ้เอื้อยน้องเนาะเอื้อยน้องจากอุบลนะครับเพิ่นโทรมาถามข่าวตลอดเลยนะครับคนที่พาคนที่พาไปตรวจไอ้อยู่อั่นสารคามพี่น้องนะครับก็ชื่อเอื้อยน้องนะครับเพิ่นก็รอติดตามข่าวแล้วก็ญาติๆแล้วก็ทุกคนนั่นแหละพี่น้องนิลุยเพิ่นก็แต่งผ้าแต่งหยังมาให้เมื่อวานนี้เตรียมให้มานอนโรงพยาบาลเตรียมอุปกรณ์มาให้นอนนะครับ ก็หลายๆคนโทรมาถามข่าวนะครับพ่อเป็นจั่งใดจั่งใดแหน่เนาะนะครับขอบคุณทุกความห่วงใยพี่น้องก็สิเว้าจั่งใดนะครับเว้าจั่งใดก็คือให้มันได้ครบนาทีมากที่สุด หรือว่าอาการยังไงพี่น้องก็ถ่ายหลายบ่ได้ก็รบกวนไอ้เตียงข้างๆย้านเพิ่นไอ้นั่นเนาะเสียงดังแล้วก็เกรงใจคุณหมอด้วยนะครับก็บ่กล้าถ่ายหลายเว้าแรงก็บ่ได้พี่น้องนะครับก็ตอนนี้ล็อกนี้มีอยู่สาม สามคนพี่น้องบ่หลายบ่หลายนะครับบ่หลายก็ไปๆออกๆแหน่เมื่อคืนก็มีคนติดโควิดด้วยนะครับเพิ่นก็ย้ายออกนะครับอันนี้แหละปัญหามันเพิ่นคือถึงเป็นหยังเพิ่นหมอเพิ่นคือกำชับว่าบ่อยากให้บ่อยากให้เฝ้าบ่อยากให้หยังพี่น้องมันติดโรคมันหลายเนาะมันติดง่ายมันมันติดง่ายโรคโควิดมันติดง่ายเพิ่นก็เมื่อคืนนี้คนไข้ติดสองครับก็เฝ้าระวังอยู่คุณปู่ก็ใส่แมสอย่าเอาแมสออกเด้ออย่าเอาแมสออกใส่แมสประจำผมก็ไปกินข้าวเพิ่งมานะครับพี่น้องกินข้าวเพิ่งมาเมื่อกี้นี่ก็ซื้อแบรนด์ซื้อหยังมาให้อยู่ในถุงอิหยังแต่ว่าไปถามคุณหมอแล้วว่ากินยังไม่ได้เผื่อเผื่อหมอใหญ่มาตรวจแล้วก็เผื่อได้ผ่าหรือว่าเป็นมีอะไรนะนะครับก็ก็บ่ทันได้ให้กินเพิ่นว่านะครับรอไปก่อนเพิ่นว่าก็สิโตนพี่น้องแต่มื้อวานนี้เนาะบ่ทันได้กินอยู่นะครับคุณปู่ก็หิวก็ซื้อแบรนด์ซื้อน้ำซื้ออะไรมาให้อยู่แต่ว่าต้องรอคำสั่งจากไอ้หมอเพิ่นจากแพทย์เพิ่นนะครับเราบ่กล้าไอ้ขัดคำสั่งเผื่อกินไปมีอะไรฉุกเฉินได้ผ่าอะไรก็เราก็จะผิดนะครับแต่จะผิดก็เลยไม่กล้าขืนนะครับบ่กล้าไอ้อันเนาะครับอะไรล่ะบ่กล้าเฮ็ดอันนั้นนะพี่น้องเดี๋ยวมันมีอิหยังอีกเผื่อได้ผ่าเผื่ออิหยังพี่น้องก็เฮ็ดตามเพิ่นไปก่อนนะครับมันก็มีน้ำเกลืออยู่นะครับมีน้ำเกลืออยู่ก็สิบ่หิวปานใดดอกคิดว่า <laughs> หิวจักหน่อยบ่ <laughs> หิวจักหน่อยอยู่เบอร์สิบห้าพี่น้องอยู่เตียงสิบห้ามื้อนี้นะครับอยู่เตียงสิบห้านะครับก็สิอัปเดตอาการให้คุณปู่ให้ฟังแต่มื้อนี้นะครับก็บ่มีหยังนะครับก็บ่มีหยังไอ้เจ็บแล้วนะครับท้องบ่เจ็บไสแล้วเนาะบ่เจ็บแล้วพี่น้องบ่เจ็บแล้วก็รอผลเอกซเรย์คอมพิวเตอร์ออกมาก็สิอัปเดตอาการให้พี่น้องเบิ่งใหม่ว่าเป็นอีจั่งใดเป็นโรคอิหยังแหน่เป็นอิหยังหม้องใดแหน่เพิ่นก็สิวินิจฉัยออกมานะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่าอิหยังทั้งโลกนะครับทั้งหลายๆทั้งปวงนะครับที่เฮ็ดให้คุณปู่ไอ้ผู้มีโรคภัยเด้อพี่น้องเด้อให้ผลออกมาให้เป็นดีนะครับบ่ให้มีไอ้โรคร้ายแต่อย่างใดขอให้มีนิ้วก้อนน้อยๆก็หยิบออกซะให้มันเซามันส่วงนะครับ นะครับ ตามที่หมอเพิ่นมาเพิ่นก็มีนิ่วแล้วก็มีนั่นแหละน้ำดีขุ่นนั่นแหละนะครับก็มาตรวจอีกรอบหนึ่งโดยละเอียดอีกรอบหนึ่งต้องรอฟังข่าวจากคุณหมอนะครับผมไอ้ผู้รักษานี่นะครับ ตอนนี้รอผลเอ็กซเรย์จากคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็จบไปส่ำนี้ก่อน อี พี หน้าจะมารายงานให้สิมาบอกให้พี่น้องฟังใหม่ว่าเป็นจั่งใดจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อแต่เมื่อวานนี้ฮอดมื้อนี้คุณพ่อก็โอเคอยู่พออยู่อยู่นะครับ นะครับผมก็สิไปหาอาบน้ำอาบในซะก่อนพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะพี่น้องเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ